สวัสดีค่ะ วันวิสาชาตะวัฒนโสภากุล หรือแม่วันดันช่อง TikTok ค่ะ แม่วันเป็นคนคนหนึ่งค่ะที่รับราชการ และต้องการที่จะมี Passive Income เป็นของตัวเองค่ะ ก็เลยตัดสินใจสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ อยู่มาวันหนึ่งค่ะ แม่วันเจอเพลงบ้าแล้วรวยค่ะ อยู่ใน YouTube เลยทำให้รู้สึกประทับใจในตัวของครูสิตามากๆ เมื่อได้เรียนรู้มหากาพย์ 21 วันค่ะ เลยทำให้ รู้สึกว่า อ๋อ ความสุขของเรา อยู่จากที่ตัวเรา เริ่มต้นจากที่ตัวเรา และทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าเราจะทำธุรกิจหรือทำอะไรก็ตามแต่ ต้องเริ่มที่วิธีคิด 80% ส่วนวิธีการอีก 20% เป็นเรื่องที่เราจะทำได้ง่ายเมื่อเราผ่านเรื่องวิธีคิดแล้ว จนมาแม่วันสามารถเข้ามาอยู่ใน TikTok ได้ค่ะ โดยใช้หลักเหมือนที่ครูสิตาใช้ค่ะ นั่นก็คือเมื่อฉันรอดฉันจะช่วยเหลือผู้คน แม้การรอดของเราไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไรค่ะ ในสายตาคนอื่นค่ะ แต่การรอดเพียงเล็กน้อยก็สามารถแบ่งปัน ให้คนอื่นสามารถประสบความสำเร็จได้เหมือนเราค่ะ สิ่งนี้ค่ะทำให้แม่วันสามารถขยายทีมงานแล้วก็ขายสินค้า ขาย ฮันเนตี้ซึ่งแม่วันจะใช้จิบทานตลอดเวลาที่ไลฟ์สดจนมีคนทักว่า เอ๊ะทำไมหน้าใสจัง ทานอะไร ดื่มอะไร แล้วก็ตัวจิสลิงค่ะ ซึ่งอยู่ตรงหน้าโปรไฟล์ของ TikTok ซึ่งใน TikTok เนี่ยจะให้เราใส่ลิงก์ได้เพียงลิงก์เดียวที่อยู่หน้าโปรไฟล์แม่วันเอาจิสลิงก์ไปใช้ ซึ่งก็สามารถ ขายและก็ขยายทีมงานได้แม่วันประทับใจในสินค้าทุกๆชิ้นของ TSW ค่ะ เพราะแม่วันใช้เอง แล้วก็ได้รับผลลัพธ์ ผิวพรรณดีขึ้นสุขภาพดีขึ้น และในปัจจุบันแม่วันสามารถมีกำไรจากในระบบ 170,000 บาท ไม่รวมกำไรขายปลีกกำไรจากทริปท่องเที่ยวนะคะ ขอบคุณ TSW มากค่ะ